สวัสดีครับเพื่อนๆอ่าอันนี้จะมาให้ดูต้น มะเขือเปราะนะครับมะเขือเจ้าพระยานั่นเองถอนแล้วนะครับต้นนี้ เห็นนะครับว่ารากดีสวยงามแต่ว่าผมปลูก ลงไปทั้งถุงนะครับที่เพาะขายต้นละห้าบาท <laughs> ใส่ถุงกระดาษปลูกแล้วมันก็จะเป็นไงครับนี่ไงครับ สภาพสมบูรณ์และรากทะลุถุงขาวได้นะครับรากเดินดี แต่ทำไมถึงต้องถอนนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับ เนี่ยครับ ถอนมาแล้วสภาพรากอย่างดีเลย ถอนเพราะว่าเราจะปลูกอย่างอื่นนะครับแทรก เดี๋ยวเอาแถวเดียวพออ่าเห็นไหมครับป่าตรงนู้นก็มีมะเขือเปราะเยอะแยะแล้ว เราก็เลยจะแบ่งพื้นที่ตรงนี้เออเพื่อปลูกอย่างอื่นอ่า ถอนมาเห็นไหมครับรากอย่างแจ่มเลย ทะลุถุงได้นะครับนั้นใครซื้อต้นไม้ผมไปถ้าเป็นถุงกระดาษก็ เอาลงปลูกได้เลย <laughs> ไม่ต้องกลัวว่ารากเขาจะตันนะครับอืม แต่คนส่วนใหญ่ก็ ถ้าดินไม่ดีมันไม่ทะลุถุงมันตันมันตายเขาก็จะโทษถุงขาวนะครับ ที่จริงเป็นที่คุณภาพดินนะครับนี่ ดินผมนี่หมักบูกาชิลงไป จะมีสภาพที่ ดินร่วนและยุ่ยดีมาก <laughs> เอามือคุยนี่ เรียกว่าคุยได้เลยนะครับเนี่ย บูกาชิก็มีอะไรครับลำละเอียดแกบดิบแกบดำ ขี้วัวนะครับเป็นหลัก ไม่มีอะไรครับมันมะเขือเจ้าพระยาชุดนี้เขา ช่วงนี้โดนลาสนิมลาน้ำค้างนะครับไม่ค่อยงาม แล้วก็จะเอาแปลงนี้เป็นแปลงไม้เลื้อยซะนะเห็นไหม มัน อะไรที่ไม่งามเดี๋ยวแดดมันเปลี่ยนทิศนะครับเราก็จะปรับปรุง <laughs> จะปลูกตามใจไม่ได้นะครับต้องปรับปรุงดินแล้วก็ ส่วนเจ้ากะเพรานี่พี่สาวปลูกไว้นะครับรากเดินไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่า ตอนปรับปรุงดินที่ก้นหลุมอาจจะไม่ได้ทำอะไร ฝังฝังไปตาม <laughs> มีทำเกิด รากเดินไม่ดีคุณภาพต้นก็ไม่ดีนะครับ เนี่ยแปลงนี้เดี๋ยวจะปรับปรุงนะครับ ส่วนเจ้าแปลงนี้นี่ปรับปรุงดินไปแล้วนะครับ แล้วก็ปลูกกะเพราโหระพาให้เป็นแปลงชุดใหม่เอาไว้ให้พี่สาวเก็บขายนะครับ คลุมดินด้วยฟางไว้นี่สวยงามเลยฟาง สวยงามยังไงก็คือมันจะรักษาความชื้นไม่ให้หน้าดินแห้งนะครับ อ่ะแล้วแปลงนี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว หลังจากวันเสาร์ขายต้นไม้เสร็จก็ ฟิตนะครับ <laughs> กลางคืน วันอาทิตย์ก็ วันอาทิตย์หรือวันจันทร์ล่ะ วันอาทิตย์มั้ง ก็นี่ครับเอาเจ้ากระเจี๊ยบม่วงกระเจี๊ยบแดงนี่มาลง ตอนนี้นี่โห จะสิบใบแล้ว เห็นไหมครับ เป็นต้นใหญ่อ้วนอ้วนละ ส่วนเจ้าพริกนะครับ พริกนี่ต้นเดียวนะครับ แต่เขาแตกกอ เป็นพริกขี้หนูสวนของเจียไตนะครับ เม็ดเล็ก กลิ่นหอม ก็ปลูกอยู่ในแปลงเดียวกันครับ กระเจี๊ยบเขียว กระเจี๊ยบแดง มะละกอขายแล้วมันเหลือต้นหนึ่ง ไม่รู้จะรอดหรือตายนะครับ ปลูกกลางแดดเลย ถ้ารอดก็ดีไป ไม่รอดก็ปลูกแซมใหม่นะครับ นี่ ส่วนเจ้าชะอมนี่ก็เก็บกินได้เรื่อยๆนะครับ ทอดไข่ครั้งละสองสามฟองสบายๆ อ้าว ส่วนต้นไม้ชุดนี้เมื่อวันเสาร์เอาไปขาย อ่า ส่วนอาทิตย์หน้าไม่ได้ไปขายนะครับ เพราะว่าอาทิตย์หน้าสงกรานต์แล้ว พักก็ไปอาทิตย์นู้นเลย ก็จะโตบึ้มอีกละ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราก็นี่ครับ เป็นพริกขี้หนู เดี๋ยวเราก็ทดยอดให้มันแตกกอ <laughs> มะเขือเปราะก็เลี้ยงให้ใหญ่ขึ้นได้ครับ ตอนนี้ยังเล็กอยู่ สบายสบายครับ นี่โหระพานี่เห็นไหมครับ ได้น้ำลดน้ำไปเบี้ยวเบี้ยวล้มยาวเลย เดี๋ยวตัดให้สั้นแตกใหม่ครับ นี่ เห็นไหมครับ พริกใบเบ้อเร่อเลย ไม่ได้ลดปุ๋ยนะครับเนี่ย แต่มันได้ดินบุกชิ ส่วนเจ้าชวนชมเล็กๆนี่ก็เก็บเมล็ดนะครับ บางค้าของลุงกวาง ได้มาฝักหนึ่งก็เพาะทิ้งไว้นะครับ ได้สี่สิบห้าสิบต้นก็เอาไว้ดูเล่นๆ <laughs> ทำเล่นๆครับเพื่อนๆ อย่าไปเอาจริงจัง สบายๆ